เรื่องมันมีอยู่ว่าครับวันนี้เนี่ยรถของผมเนี่ยบังเอิญโดนที่บ้านเนี่ยเอาไปใช้ คราวนี้ผมก็เลยกำลังกังวลอยู่ว่าวันนี้มีซ้อมด้วยไงซ้อมกับทรงไทยไปยังไงดี แล้วพี่เมฆเนี่ย ท่านก็เมตตานี่ท่านก็เมตตาเลยให้ผมเนี่ยยืมคันนี้ไปใช้ก่อน Yaris Ativ โอ้ยยังหล่อเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้จะมีรอยถลอกกลับบ้านหรือเปล่านะฮะนโปเลียนโบนาปาร์ตกล่าวไว้ครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องเพราะฉะนั้นผมต้องหาอะไรใส่ท้องสิ่งแรกคือกาแฟก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างเช้าแล้วเพราะว่าเกือบจะ 11 โมงแล้วครับนี่ก็เป็นกาแฟร้านโปรดของผมนะครับเป็นกาแฟที่อยู่ในปั๊มนะผมจะไม่พูดชื่อยี่ห้อเขาถ้าเขาไม่เป็นผู้สนับสนุนเรานะฮะแต่เราก็ไม่ได้ขออนุญาตเขาเอากล้องเข้าไปแล้วแอบเนียนๆ ไป
ไม่ต้องยาก
ได้แล้วนะครับ สิ่งที่ร่างกายต้องการที่สุด เอาละตอนนี้เราก็กลับมาที่ AT เหมือนเดิมผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ไปไหนเลยนะไปซื้อกาแฟมาก็ได้ลองขับมาประมาณ 4-5 โลแล้วก็รู้สึก Amazing มาก Amazing มาก Yaris Ativ แม่งโคตรเงียบอะข้างในไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกจากแอร์ นะฮะถ้าเกิดว่าแบบว่ารถข้างนอกอะขับผ่านมาเงี้ยก็พอจะได้ยินอยู่บ้างถ้าแบบมอไซค์แบบขับซ้ายขับขวาอะไรเงี้ยพอได้ยินบ้างแต่ว่าเสียงลมเสียงรถเสียงถนนเนี่ยไม่ได้ยินเลยเนี่ยเงียบมากเลย Amazing
น่ารักมากเลยพี่
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับก็ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งครับว่า ถ้าเกิดว่า คุณกำลังหารถที่ เป็นรถคันแรกก็ได้เป็นรถคันแรกหรืออาจจะเป็นรถที่แบบอยากจะซื้อให้แฟนซื้อให้ลูกให้หลานไปใช้ทำงานขับในเมือง ผมว่าคันนี้ดีมากๆนะครับคันนี้ดีมากๆแล้วก็ราคาตอนนี้ ที่ผมเอามาขับเนี่ย 419,000 เองอะ ถูกมากๆเลย นี่มีกล้องหลังแต่กูไม่ดู <laughs> เป็นคนไม่ชินดูกับการดูกล้องหลังอะ เอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับตรงนี้ก็คือตึกของข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะและทรงไทยก็เป็นวงภายใต้สังกัดข้าวสารเพลย์ตึกนี้เนี่ยก็ข้างในเนี่ยอุปกรณ์อะไรเงี้ยพร้อมสวยงามมากแต่ประเด็นก็คือว่าไม่มีใครมาใช้ตึกเลยมา2 ปีแล้วผมมาเจอรปภ.ที่นี่เขาบอกว่าเขาดีใจมากเขาได้เห็นมนุษย์ครั้งแรกในรอบ2 ปี <laughs> อะไรประมาณนั้นจริงๆแล้วก็โอเคข้างในก็มีห้องซ้อมมีห้องอัดมีอะไรเงี้ยแหละตามสไตล์ค่ายเพลงนะครับแล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยที่ให้ทรงไทยได้มาใช้ซ้อมใช้ ฝึกฝนแล้วก็ พักผ่อนหย่อนใจกันบ้างบางครั้งนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับแต่อย่าตกใจนะครับเพราะว่ามันเงียบเหงามากจริง
ใส่อันเนี้ยแบบพอดีเลยอ่ะมันใหญ่ถ้าแบบกูแบบ
พอดีเลย
แบบแปลกใจว่าปกติถ้ารถทั่วไปใส่ไม่ได้นะ
ใส่ไม่ได้
สวัสดีครับ
นี่มือเบสผมให้ดูข้างในด้วยนี่ดูวางเบสดิวางเบสได้ไหม วางเบสได้ไหม ไม่ได้นะครับ
อ๋ออยาก ไม่ควรจะซื้อนะเนี่ย
ได้ดิ
ไปได
ได้โอ้เหลือๆเลยลองดูฟึบ
้โอ้
ยาวๆนี่โอ้แบบไม่ต้องขวางไม่ต้องขัดเลยไงดีไหมเออเอาไหม 410,000
เท่าไหร่นะ
410,000
มีแบบแสนเดียว
แสนเดียวแสนเดียวเอาไปล้ออ่ะ
ดีดีคุ้มครับคุ้ม
ส่วนนู้นครับอาร์มครับอาร์ม
ราคาถูกจัง
นี่
400,000เองเหรอ
400,000 กว่าเอง 419,000 เท่านั้นเอาไหมเอาไหม
ผมก็น่าสนใจถ้ามีเงินก็จัดเลย
ไอพี่ช่วยออก
เฮ้ยดีคนละครึ่งไง
ได้
ไม่แบบว่าถ่ายให้แม่บ้าน
อ๋อถ่ายรูปเหรอ อ๋อส่งงานให้ที่บ้านไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างสำหรับคนไม่เหมาะสำหรับคนที่จิตอ่อนกลัวผีนะครับไม่ควรเข้าไปนะครับผม สวัสดีครับ บอกแล้วว่าไม่เหมาะสำหรับคนขวัญอ่อนนะฮะ ที่นี่ยังเงียบเหงานิดนึงข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์ นี่ก็เป็นรางวัลที่ ผมเนี่ย ไม่ได้ไม่ใช่ของผมนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับผมเดินนะ ที่นี่มีทั้งหมด5ชั้นนะครับ ซึ่งห้องซ้อมจริงๆเนี่ย แล้วอัดได้อยู่ชั้น4แต่ว่าเราก็ขอร้องกับทางที่นี่ว่า เราต้องขนของกันขึ้นมาเองและลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้ เราก็เลยขอชั้น2นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ห้องซ้อมของพวกเรา นี่กองต้องตั้งเองนะครับ นี่ต้องตั้งกันเอง เป็นห้องเปล่าๆอย่างนี้เลยนะครับก็ แต่เขาให้ใช้ฟรีเราก็ใช้ยาวนะครับ
นี่ได้มาอีกตัวแล้วสองตัวแล้ว
นี่มาอีกตัว
ซื้อมามีสองตัวแล้วใช่ป่ะ ถ่ายคืนไหมนี
อ๋อเอามาอวดมาขิง
่ มีเหมือนกันนะนี่
มีอะไรที่มึงไม่มีบ้างเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
นี่ โอ้โห
วงมันรวยอยู่แล้ว
ว้าย
แต่ตังค์มีเปล่าค่อยอีกที
จะเอาอะไรเดี๋ยวพาขับรถไปซื้อวันนี้เอารถมา
จริงปะเนี่ย ไม่ซื้ออินเทอร์เน็ตเลยไป
ไป
เอา
ไป
ไปดิไปเดี๋ยวตั้งของรอ
เอาอะไรบ้าง
ไป
เอาอะไร
อเมริกาโน่ไงไม่น้ำตาลสอง
เนี่ยไม่ต้องน้ำตาล
อ้าวไป
ไอ้ร้านตรงนั้นน่ะร้านตรงไหนนะที่พี่บอกไอ้
เออหน้าเดี๋ยวไปก่อน
ไปครับไปครับ ไปยังอ่ะ
ไป
โตโยต้าไอ้ตรงโตโยต้า
อ๋อจะไปโชว์รูมโตโยต้า
ไม่ไปซื้ออินเทอร์เน็ตในโชว์รูมโตโยต้า
เอา
อ๋อไปเลยฮะไปแล้วต้องนั่งหน้าฮะ
อุตส่าห์คิดมึงคิด storyboard มาแล้วมึงก็มันลกอะไรตรงนี้
เอาเลี้ยวเอาเลี้ยว โหประตูอย่างกว้าง
มึงโลกอ่ะไอ้
ประตูอย่างกว้างไง
อ่ะดูข้างในดูเป็นไง
โอ้โห
เบาะสวยไหม
มันมีบางรุ่นที่อันนี้เบาะสวยนะครับผมชอบแต่มีบางอันที่ถ้าไม่ใส่เบาะมีไหมฮะรุ่นแบบไม่ใส่เบาะ
แบบถอดเบาะเหรอ
แบบไม่ใช่เป็นแบบเหล็กอย่างเดียวแบบสาย แบบรถเลสซิ่งอ่ะ อ๋อไปดีกว่าขึ้นหลังเนี่ย
ไม่ มึงไปไม่ต้องเข้ามาแล้ว
อ๋อ
กูไม่ให้ไปแล้ว
ตามเลยครับ
อ๋อไม่ได้คาดเข็มขัดนะ
อะไรวะ เอออ๋อนี่มันมีระบบเตือนด้วยครับเนี่ย
ครับผมนี่ไงไฮเทคนะนี่ปี
โอ้โห
2018นะ
จริงไหมเนี่ยอันนี้ขนาดผมเช็คทำเตรียมไว้ไงวางแบบ
นี่
สคริปต์ไว้
ตัวท็อปดูเขาแบบ ปุ่มมาให้ด้วยอ่ะ
ตรงนี้ผมรู้เลยไว้ทำอะไรครับไว้แบบไปกินข้าววางข้าวได้ตรงนี้
ได้ลอง
จานข้าวได้
ดูตอนนี้ผมก็อยู่บนระหว่างทางกับเจ้าเกมนะครับก็เป็นเหมือนน้องชายคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่
อันนี้เครื่องกี่เครื่องเท่าไหร่ฮะเครื่องตัวนี้
ไม่เปลี่ยนเรื่องเอา
อ๋อจังหวะได้ไง
เปลี่ยนเรื่องโง่นี่เปลี่ยนเรื่องนี้เลย
อ๋อโอเค
โอเคเครื่อง 1,200 ครับเครื่อง 1,200 ใช่
จริงเหรอ ราคาเหรอ
ราคา
โอ
419,000 บาทเท่านั้น้ แต่ตอนนี้ถ้าไม่มีตังค์ไม่เป็นไรมาคุยกันก่อน
สมมติเรามีรถเก่าเราสามารถขายได้ไหมที่นี่
ขายได้สิ
จริงไหมเนี่ย ตีราคาไงสมมติผมจะขายรถที่บ้าน
ก็เอาราคามาแล้วก็เอามาตี
อ๋อแบบสมมุติว่า ฮะ อ๋อ
มาคุยกันก่อนถ่ายรูปส่งมาแล้วเดี๋ยวนัดกันอะไรเงี้ยว่าว่าเขาจะตีราคายังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจอดตรงไหนอ่ะ
อ๋อ เออ อ๋อ นี่จอดไปเลยคลิปนี่ศูนย์โตโยต้าไงเราเข้ามาโตโยต้าไง
ซื้อกาแฟจอดตรงไหนได้เดี๋ยวถามพี่รปภกันเนี่ยซื้อกาแฟนี่จอดตรงไหนได้บ้างครับ
นี่ไงข้างหน้าเลย
จอดนี่เลยเนาะ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
สังเกตไหมว่าคันนี้เงียบมากนะ
เออ
มันเก็บเสียงเนี่ย
ไม่ใช่เราหยุดพูดเมื่อกี้มันเลยเงียบไง
จริงด้วย
อ๋อโอเค อันนี้นี่ในโชว์รูมมีรถทุกยี่ห้ออะ
มีทุกยี่ห้ออยากได้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
จริงไหม อะไรนะ
อยากได้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ซูซูกิ
ซูซูกิมี
มีแบบพวก Dream ตัวเก่าไหม Dream
Dream Honda Dream
Honda Dream จริงผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะซื้อเนี่ยเดี๋ยวจะติดต่อพี่ไปดู
Honda Dream เหรอ
แดด พีคเนี่ยใส่เอฟเฟกต์เหนื่อยนะนี่ซ้อมเพลงไหนอะ
ทำทุกเพลง
เฮ้ยมาว่ะ
ที่ AT เขาขอแล้วก็ขอหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงใหม่ล่าสุดของเราให้เลยที่จะปล่อยมาช่วงกลางเดือนเนี่ย
เนี่ยเหรอมาแล้วเหรอ อ๋อแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คนอัตโนมัติอ่ะ
นี่เพิ่มเสียงให้ มาเปิดโอเปร่าสู้
เฮ้ยเลย โอเวล่า นี่ ของนี่เลย
ดูช่วงล่าง นี่
เฮ้ย
นี่
โอ้โหอย่างแข็งอ๋อนิ่มมุติโถ
ปึ๊บดูนี่กล้องหลังเอวใจได้โอ้รถปี 2018 มีกล้องอย่างนี้ให้
ทำนะ
กูมึงไม่ต้องลื้อก็ได้ไง มึงปล่อยกูคนเดียวก็ได้ช็อตเนี้ยไป เชิญครับ ถึงแล้ว นี่ในเสียงกล้อง เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเราจะเล่นเพลงใหม่ล่าสุด
เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงใหม่ล่าสุด
ไม่จำเป็นต้องรู้ เธอรู้ใจต้องเจ็บสักเปล่า หายใจเบาๆฝืนใจทนเอา ทางที่ไปก็คงไม่ดี เกลียดตัวเองเอาไว้ จะรับความจริงได้ไหมที่มี ก็รู้ว่ายังไม่มีวิธี รับมือเธอกับความเสียใจ บอกอะไร เชื่ออย่างนั้น จะลบจะหมายก็ต้องยอมบอกอะไร ก็ต้องยอมด้วยความเต็มใจ ทำได้อยู่แล้ว แค่ยอมปิดตาข้าง ไม่ต้องเข้าใจเรื่องราวแม้ความเป็นจริงที่เจอเธอและเขา มีอะไรในความสัมพันธ์ ต้องต่อไปข้างเดียว จะไม่ต่อเวลาฉันแค่คน จะแกล้งเป็นคนที่รู้ไม่ทัน ถ้ามันทำให้ฉันไม่เสียเธอ ใจมันเป็นอย่างนี้ ที่คิดแล้วทำให้ใจต้องสั่น แค่ยังมีเธอแม้เพียงตะวัน แต่ครึ่งกลางๆก็เอา ยอมให้ใจสับสน มันคล้ายกับความช้ำและเหงา ที่เหมือนตัวจริงได้เพียงชั่วคราวยื้อเวลาต่อไปแล้วกัน บอกอะไร เชื่ออย่างนั้น จะลบจะหมายก็ต้องยอมบอกอะไร ก็ต้องยอมด้วยความเต็มใจ ทำได้อยู่แล้ว แค่ยอมปิดตาข้างหนึ่ง ไม่ต้องเข้าใจเรื่องราวแม้ความเป็นจริงที่เจอเธอและเขา มีอะไรในความสัมพันธ์ ต้องทำต่อไปข้างเดียว ต่อเวลาฉันไม่เข้า จะแกล้งเป็นคนที่รู้ไม่ทัน อย่ามาทำให้ฉันไม่เสียเธอ รู้ทั้งรู้ ใครที่ควรพูดลา แล้วทำไม ใจมันยังไม่กล้า แค่ยอมปิดตาข้าง เข้าใจเรื่องราว นานพบกับสิ่งที่เธอและเขา มีอะไรในความสัมพันธ์ คงต่อไปข้างเดียว ไม่ได้ต่อไปแล้วฉัน จะกลายเป็นคนที่รู้ไม่ทัน ถ้ามันทำให้ฉันไม่เสียเธอ ถ้าหากมันทำให้ฉัน ไม่เสีย เธอ
ไม่ได้เจอฮาร์ดดิสก์นานแค่ไหนแล้ววะ
เอายังเนี่ยรีสอร์ทเสร็จแล้ว
เอาละครับวันนี้ก็ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วครับ1วันเต็มๆกับพวกเราทรงไทยนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมอย่าลืมกดไลค์กด
อ๋อ
Subscribe อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนขออนุญาตไปซ้อมต่ออีกสักหน่อยวันนี้ต้องส่ง
กดแชร์
ช่างภาพกลับบ้านแล้วนะครับสวัสดีครับ
เขาต้องเอารถกลับบ้านป่ะ
เอาไปโถด้วยจะเปิด